สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารค่ะ เปิดคลิปนี้ด้วยหอระฆังค่ะ จากข้อมูลที่ป้ายบอกเอาไว้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกค่ะ ก่อด้วยอิฐถือปูน ถ่ายให้เห็นลักษณะชั้นล่างของหอระฆังค่ะ มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองชั้น เจาะช่องประตูเป็นรูปโค้งแหลม ชั้นบนเป็นส่วนของหอระฆัง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 พร้อมกับที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ค่ะ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมือง ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สิ่งปลูกสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นคือพระวิหารนะคะ ถ้าเป็นพระอารามหลวง อุโบสถและวิหารต้องมีคำว่าพระนำหน้าค่ะ วันนี้พระวิหารปิดค่ะ ไม่สามารถเข้าชมภายในได้ค่ะ จึงถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเฉพาะความงดงามภายนอกของอาคารพระวิหารค่ะ ด้านหลังพระวิหารเป็นเจดีย์ประธาน และหมู่เจดีย์ทรงเครื่อง วัดนี้บิดาของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้สร้างขึ้น เดิมชื่อวัดทอง ซึ่งสร้างใกล้กับบริเวณนิวาสสถานเดิมของรัชกาลที่ 1 ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ค่ะ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2310 พม่ายกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแตก ทำให้เสียกรุงครั้งที่สอง วัดทองก็ถูกพม่าทำลาย กลายเป็นวัดร้างค่ะ เจดีย์ประธานสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายทางด้านหน้าที่มีบันไดทางขึ้น เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นองค์เจดีย์ได้อย่างชัดเจนค่ะ เจดีย์องค์เล็กที่อยู่ด้านข้างและด้านหน้าเจดีย์ประธานก็คือเจดีย์ทรงเครื่องค่ะ เจดีย์ประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ค่ะ นี่เป็นบันไดทางขึ้นไปบนลานประทักษิณของเจดีย์ประธานค่ะ เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีมาลัยเถา3ชั้นรองรับองค์ระฆังตั้งอยู่บนฐานสูงที่ด้านบนทำเป็นลานประทักษิณค่ะ เป็นรูปแบบที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ เหนือองค์ระฆังขึ้นไปก็จะมีบัลลังก์เสาหาร ป้องไฉนและบนสุดก็คือปรียอดค่ะ สร้างเลียนแบบเจดีย์ในสมัยอยุธยาค่ะ คราวนี้เรามาดูเจดีย์ทรงเครื่องกันบ้างค่ะ หรือก็คือเจดีย์รายนั่นเองค่ะ ที่สร้างอยู่รายล้อมเจดีย์ประธาน นับได้ทั้งหมด 8 องค์นะคะ อยู่ทางด้านข้างของเจดีย์ประธาน ข้างละ 4 องค์ค่ะ และอยู่บริเวณนี้ก็คือด้านหน้าของเจดีย์ประธานอยู่ 2 องค์ค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปค้นคว้ามาบอกเอาไว้ว่า เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนตั้งอยู่บนฐานปัดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนผังของฐานชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 เป็นฐานเขียงย่อมุมไม้ 12 3 ชั้นค่ะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นส่วนฐานชัดๆค่ะ เจดีย์รายทุกองค์มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมเหมือนกันทั้งหมดค่ะ สร้างในสมัยเดียวกับเจดีย์ประธาน โดยสร้างเลียนแบบเจดีย์ในสมัยอยุธยาค่ะ คราวนี้เรามาดูสถาปัตยกรรมขององค์เจดีย์ส่วนที่อยู่เหนือฐานขึ้นไปค่ะ เหนือฐานชั้นที่ 3 ขึ้นไปประดับปูนปั้นเป็นกระจังโดยรอบ ส่วนชั้นต่อไปเป็นชั้นบัวกลุ่มซ้อนกัน3กลีบโดยรอบ ถัดขึ้นไปเป็นเชิงบาท ประดับหน้ากระดานด้วยลายประจำยาม จากนั้นก็เป็นองค์ระฆังที่ปั้นเป็นกลีบมะเฟือง รอบองค์ระฆัง เปลี่ยนมุมถ่ายบ้างนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ มุมนี้เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เหนือองค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์กลม ต่อด้วยก้านฉัตร เหนือก้านฉัตรเป็นปรียอดและส่วนบนสุดก็คือเม็ดน้ำค้างค่ะ ที่หน้าพระอุโบสถปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เอาไว้ ที่ป้ายเขียนบอกเอาไว้ว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เชื่อกันว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ได้นำหน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ คราวนี้เรามาดูพระอุโบสถกันค่ะ แผนผังพระอุโบสถเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเฉลียงด้านหน้าและด้านหลัง มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ฐานของตัวอาคารอุโบสถเป็นฐานปัดลูกแก้วอกไก่ มีความโค้งแอ่นสำเภาหรือตกท้องช้างแบบสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ผนังด้านข้างอุโบสถมองจากจุดนี้จะเห็นโคนเสามีบัวประดับ มีคันทวยและซุ้มหน้าต่างมีลวดลายวิจิตรงดงามมากเลยค่ะ เข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันค่ะ วัดนี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ในปีพ.ศ. 2328 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ปราบดาภิเษกและสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแล้วค่ะ เราเข้ามาภายในพระอุโบสถแล้วค่ะ พระประธานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นมีชื่อว่าพระพุทธสุวรรณวชิโรภาสทศมินทราธิราชบพิตรค่ะ เป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ความโดดเด่นภายในพระอุโบสถหลังนี้ก็น่าจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนี่แหละค่ะ ซึ่งเขียนไว้เต็มฝาผนังทั้ง 4 ด้านค่ะ ผนังด้านข้างทั้งสองข้างแบ่งภาพออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเหนือหน้าต่างไปจนจรดเพดาน เป็นภาพเทพชุมนุมนั่งพนมมือหันหน้าไปทางพระประธานค่ะ เขียนเป็นสองชั้น ชั้นบนเป็นรูปเทพ ชั้นล่างเป็นรูปเทพและยักษ์ เทพชั้นนี้ถือเป็นเทพชั้นต่ำสุดค่ะ นี่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านประตูทางเข้าหรือด้านหน้าพระประธานค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติตอนผจญมารค่ะ จากแหล่งข้อมูลบอกเอาไว้ว่าเป็นฝีมือของช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่1และรัชกาลที่3ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าในยุคต่อๆมาจะมีการซ่อมแซมหรือบูรณะบ้างหรือไม่ อันนี้ไม่มีข้อมูลนะคะ ผนังทางด้านข้างถัดลงมาจากภาพเทพชุมนุม เป็นภาพทศชาติหรือพระเจ้า10ชาติค่ะ บางภาพแอดมินก็พอจะดูออกนะคะ เช่นภาพนี้ก็จะเป็นภาพของชูชกกับกันหาชาลีค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดกค่ะ แต่บางภาพแอดมินก็ดูไม่ออกนะคะ ว่าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในชาติใดค่ะ แต่ถ่ายมาแล้วก็เสียดายค่ะ ภาพมันสวย ก็เลยไม่ตัดทิ้งค่ะท่านผู้ชม ส่วนนี้เป็นภาพที่อยู่ด้านหลังพระประธานนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องไตรภูมิค่ะ ก็คือเรื่องสามโลกในทางพระพุทธศาสนาค่ะ ได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิค่ะ ในการปฏิสังขรณ์และการก่อสร้างวัดทองที่ถูกทิ้งร้างหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ร่วมด้วยกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถ พระอนุชาได้ก่อสร้างพระอุโบสถ พระเจดีย์และหมู่กุฏิทั้งหมด เมื่อการบูรณปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่1ได้ทรงพระราชทานนามใหม่ตามชื่อของพระราชบิดาก็คือทองดีและพระราชมารดาก็คือดาวเรือง ว่าวัดสุวรรณดารารามค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคต พระมหากษัตริย์รัชกาลต่อๆมาแห่งราชวงศ์จักรีได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้ต่อมาเป็นลำดับค่ะ นับได้ว่าวัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร เป็นพระอารามแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ สำหรับเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร ก็คงมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ